อยู่ที่ ต้นหม่อนไต้หวันแม่ช่อ เป็นหม่อนสายพันธุ์ จากไต้หวัน ผลยาว นี่จะเป็นหม่อนที่ผลยาวที่สุดแล้วในสวนเรา นี่มาดูตรงนี้ด้วย นี่ เห็นไหมนี่ กำลังเริ่มสุก ยาวมากนะเนี่ย นี่ อันนี้ผลที่มัน ไปโดนมันแล้วมันร่วง นี่อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะเก็บหมดเลย เนี่ยคือกินได้เลยเนี่ย กินได้จริง นี่ ข้างบนเห็นไหม ชัดไหม
ชัดนะเห็นเป็นพวงเลย น่ะร่วงอีกแล้วไม่เป็นไร
อุ้ยร่วงอีกแล้วเห็นไหมโดนไม่ได้เลย เนี่ยข้างหลังนี่เห็นไหม
เดี๋ยวกำลังไป
เต็มเลยไปดู มืดมาก
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน เห็นแสง
นั่นแหละ โอเค ก็คือดกอะดกทั้งต้นนี่แหละ นี่เรามาเก็บเราก็เลยพา มาดู ว่ามันเป็นหมอนลูกยาวแล้วแบบมันกินได้จริงนะ กินให้ดูอีกลูกนึง ทำไมไกลจัง
หมดต้นพอดี
ก็กินหมดนี่แหละวันนี้เก็บหมดเนี่ยเนี่ยมาดู
<laughs> อยู่ใกล้เดี๋ยวเขาอิจฉา
โอเค เนี่ยมาดูแค่นี้ว่ามันดกมันจะดกแบบนี้นะเนี่ย เดี๋ยวนี้เราจะเก็บหมดเลยมันก็จะเยอะพอสมควร อ่ะแค่นี้แหละ จะเก็บแล้ว สายแล้ว